สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาทำกระเป๋าน่ารักน่ารักกันนะคะ เป็นกระเป๋าหิ้วค่ะ ผ้าที่ใช้ใช้ผ้าที่หนาหน่อยหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นผ้ายีน หรือว่าผ้าลูกฟูกก็ได้ค่ะ มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ให้เตรียมกระดาษมานะคะ หรือว่าจะตัดจากผ้าเลยก็ได้ ตีเส้น ห้าสิบ เซนติเมตร แล้วก็หาจุดกึ่งกลางไว้นะคะ แล้วก็ตีเส้นขึ้นไปให้ขนานกัน สามสิบห้า เซนติเมตร ตีเส้นเป็นสี่เหลี่ยมค่ะ ด้านบนก็หาจุดกึ่งกลางไว้นะคะ ยี่สิบห้า เซนติเมตร ในส่วนกึ่งกลางของแบบนะคะ ให้วัดออกมา แปด เซนติเมตร แล้วก็ให้โค้งเป็นวงกลมนะคะ ใช้ไม้บรรทัดโค้งเลยค่ะ ในส่วนนี้นะคะ จะหมายถึงหูหิ้วอะค่ะ เราจะใช้ผ้าสอดนะคะ ใน ในส่วนนี้แล้วจะเป็นหูหิ้ว ส่วนด้านล่างก็ให้โค้งนะคะ จากด้านบนวัดเข้าไป หนึ่ง เซนติเมตร ให้ใช้ไม้โค้งโค้งสวยๆนะคะ ก็จะได้เป็นรูปของกระเป๋า เวลาตัดเราก็ตัดตามแบบเลยค่ะ ส่วนโค้งด้านล่างตรงนี้ก็ตัดค่ะ เวลาวางผ้าเราก็วางผ้าสองชิ้นนะคะ ในส่วนตรงนี้ค่ะ เราจะใช้ผ้าดามสักสามเซนติเมตรนะคะ ทั้งสองชิ้น แล้วก็เย็บให้ตลอด ช่วงที่จะรูดอ่ะ เราก็จะเปิดปากไว้ตรงนี้นะคะ เผื่อเย็บตรงนี้สักหนึ่งเซนติเมตร ให้นึกถึงเวลาเราเย็บช่วงไหล่อะค่ะ เราก็มาต่อกันนะคะ ในจุดนี้ สองชิ้นมาต่อกัน ทั้งสองชิ้นนะคะ เราก็จะเปิดปากไว้ เพื่อที่จะใช้ผ้าที่สำหรับผูกแล้วก็รูดอะค่ะ เพราะว่าเวลาเราผูกแล้วเราจะรูดมันจะย่นๆนะคะ ใน ในส่วนของกระเป๋าช่วงนี้เหมือนในภาพอะค่ะ ผ้าที่ใช้ก็อาจจะใช้ผ้าเศษผ้าที่เหลือๆมาต่อต่อกันนะคะ ใช้ความยาวสักประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ เซนติเมตร ของดิฉันที่จะสั้นไปนิดหนึ่ง ถ้าผ้ายาวจะได้มีส่วนห้อยลงมาด้วยค่ะ เวลาตัดผ้ารอบๆก็ หนึ่ง เซนติเมตรโดยรอบค่ะ ด้านบนก็ หนึ่ง เซนติเมตร ไปดูเวลาเย็บกันนะคะ เมื่อเย็บเสร็จก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ในส่วนตรงนี้ค่ะ คล้ายๆบ่าเสื้อค่ะ แล้วก็เย็บ เมื่อเย็บเสร็จก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ก่อนที่จะนำตรงนี้มาต่อกันนะคะ คล้ายๆบ่าเสื้อประมาณนั้นเลยค่ะ ให้เราดามผ้าก่อนนะคะ ทั้งสองชิ้น ประมาณสัก สามถึงสี่ เซนติเมตรนะคะ แล้วแต่ผ้าที่เราจะสอดเข้าไปอะค่ะ แล้วก็เย็บให้เรียบร้อย แล้วก็ช่วงนี้ ก็เว้นไว้สักหนึ่งเซนติเมตรเวลาเราตัดผ้านะคะ แล้วเราก็มาเย็บเนี่ยค่ะ เย็บทั้งสองด้าน นึกถึงบ่าเสื้อค่ะ เราเย็บ เราเย็บก่อนก็ได้ แล้วเราก็มาดามคอ ให้เปิดช่องไว้นะคะ เพื่อที่จะผ้าที่สอดไปเป็นสายหิ้ว จะได้ใส่เข้าไปได้นะคะ ด้านในก็โพงให้เรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปก็จะใช้ผ้า เศษผ้าที่เหลือๆนะคะ ให้สีใกล้เคียงกันหรือว่าสดใสหน่อย ใช้ผ้าความยาว เก้าสิบเซนติเมตรหนึ่งหลาค่ะ แล้วก็จัดสอดเข้าไปด้านในนะคะ ทำเป็น ทำเป็นหูแล้วก็เป็นโบผูกไว้ จะอยู่ลักษณะแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวสอดผ้าเสร็จเดี๋ยวมาดูกันอีกครั้งนะคะ ก็สอดผ้าเข้าไปนะคะ ที่ในหูทั้งสองข้างอะค่ะ หรือว่าผูกไว้ให้แน่นๆนะคะ เวลาจะหิ้ว คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ชอบใจกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สวัสดีค่ะ